มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันพี่น้อง ได้ส้มผักพี่น้องนี่ แล้วก็คั่วกับปูแดงพี่น้องนี่ ปูแดงหมกเขียดน้อยก็มีพี่น้อง
<laughs> ครบหมด
อันนี้ซุปบักแปบพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดีพี่น้องพ่อๆกับช่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาส้มขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา
มันเยอะ
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเช้ากัน
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเอ้ยส้มผัก กับปูแดง
ลวกผักอยู่ทั้งลุม
หมกเขียดน้อยแน่พี่น้อง
<laughs> เลือกกระโตก
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อทั้งต่างประเทศอยู่ในประเทศเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวก็อยู่ลุ่มพี่น้อง
สมพัก
มามาพี่น้องมา
เป็นนะพ่อเนาะคืออันนี้
จากคือบ่เคยเยอะอยู่
มือ
เป็นอยู่บ่บอน
บ่ บ่เห็น หนังทั้งลุม
แม่เฒ่ามาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย
มันใหญ่ มันต้ม เบิ่งหมกเขียดน้อย
นี่ก็ปูแดงพี่น้อง
หมกเขียดน้อยสองปี
อือฮึ
แซ่บไปละ ยังมีวันประหัสอยู่มื้อนี้มื้อพระวันศุกร์
โอ้ยไข่ แถวบ้านบ่น้อยเขยหล่าบ่มีดอกพี่น้องนี่ ปูแดง หายากพี่น้องกับปูแดง
มาแต่ถิ่นเนาะ
ปลาแดกก็มันขนาดเลย
ใช่
ยังมาแปะมันแซ่บ
ทำมกแหละ
พัก
เป็นเนื้อเขตนี่
พักโหลดอยู่ดูแซ่บอยู่
โอ้
น้ำพัก <laughs> โหน้ำพัก <laughs> ไม่เคยกินหรอก
โหน้ำผัก ต่างประเทศไม่เคยกินแล้วน้ำผัก
แจ่วบ่ฮู้ มันต้มเองบ่
อืม
ช่องเขามาถามว่าบางหันใส่มะกอกบ่ เฮ็ดแจ่วเฮ็ดแจ่วลุงจำหันเขาเจ้าว่ามันคือโชน้ำผักบูดบ่บ่นะน้ำผักหากระตุก
อืม
แม่ว่าใส่มะกอกโอ้แม่น <laughs>
มันกันกระโถมชมส่วนกอแก้วก็ไม่ได้ตอนนั้นได้ ตอนต้มน่ะกันใช้ไม้
อืม
กันจะเช้าชมฮะ
หักแล้ว
มันเป็นยังวะ อืมพักอยู่
กันเชื่อน้ำชมผัก หลาย
แต่นำ
เชื่อน้ำชมผักเนี่ย
เอาใส่เห็นยัง
เฮาขั้นชมผักแหละ เฮาโยมมันชมนะเฮาเชื่อ
อืมใส่สองใช่ไหมใส่จะเน่าไม่ใช่ห้ามมากใส่ใส่นี่
อืม
บางคน
ชมชมชม
บางคนเขาเจ้าก็ปรุงใส่ข่าใส่หยังเราอยากเราใส่ไปใส่ตอนนั้นน่ะเนาะ บางเทื่อเราอยากใส่อันอื่นมันก็บ่แซ่บแหละ
เจ้ากระปูพระเจ้าค่ะ
หึ
ว่าเจ้ากระปูพระเจ้าค่ะ
บ่นี่นะ มันผักนี่แถวนี้นะเขาเจ้าใส่ข่า
โอ้ยหุ่น
เราบ่มักเรามักแบบนี้แหละคันน้ำผักมันเป็นน้ำผักน้ำมันโลด
อืม แม่นอ่ะ ข้าไปเจอเป็นหนอพร้อม
เราอยากให้ใช้เองอือ
มันก็เจอ
เรียกป่าเราเขาหายแล้วคือน้ำกระเพน้ำผัก
เจอมาเพชรพร้อม
เออ
เฮ้ย นั่นนั่นแห่งมันบูดไว้
เออเขาเจ้าใส่ตู้เย็น
โอ้ น้ำผักก็ถือตู้เย็น
มันพังหญ้าเห็นบ้านใส่น้ำเต้านี่แต่ละไผ
โอ้
ให้มันบูด
บ่บูกันผักแก่
จนยาตายก็สองปีกิน
อืม อืม
ผักแก่บูด
หญ้าตายก็ยังกินอันผักเรา
ผักผักอ่อนนั่นเนาะ
อืม
เอาต้นแก่ๆนั่นน่ะเฮ็ด
ปรุงน่ะเน่า อืมมา
อืม
แค่นี้เขาเจ้ามาปรุงมันเน่า
บ่ ผักกาดแก่เขาว่าอย่างนี้ คุมเหิง
เขาเจ้าเฮ็ดจางเขาบ่เฮ็ดเค็ม
ต้นมันเหลืองผมจังเอามา
เออก็ต้นเรื่องล่ะคือน้ำผัก
อืม ผักกาดหิน ผักกาดหึ่นๆ แซ่บเป็นผัก
กำลังตัวชมดอกแห้งเต็กมันได้หลาย
เป็นมันเนาะ
อืม
ใช่หรือมาหมกเขียด เอ้าบ่ได้มาดบ่อีกก็มานำกันแซวๆบ่ อืม
ชูมัดวันกันไปไว้
<laughs> ปล่อยก็รอๆนำพระเจ้าอยู่นี่ โอ้ยขานี่เต็มปลาลออยู่ไข่
ตัว มันมันไข่ตัวผู้
น้ำมันบ่
มันมันมัน
อืม
แต่ตัวผู้หลาย
ตัวแม่หั้นตายไว
ตายไว้ตัวแม่หันเพตัวผู้นี่
เอ้ยนางกินแต่ตัวแม่
อืม มันแปลก
ปลาแดก
อืม อะไรได้
ปลาแดกตวงมาจังเนาะ
อืม แปลกปุ๊บ
ไปแล้ว
หึ
กดปุ๊บ
ไปผมเถอะ ขับบ่จ้างนะ
มันไม่ออกหน่อยเนาะ ฉันที่ก็ไปกินก็ยาเดี๋ยวนะ
อืม ว่าเรื่องผู้เจ้า มันจักผู้เจ้ามันขาดไปหา มันก็อยู่นำกันนะ
เขาบอกแบ่งขมักเลยเนาะ
อืม
หึ
โตกระเพ็นขุดกระปู
งัวก็ดิ้งดิ้งดิ้ง กินไป
บ่จมูก
มื้อแลงพอดีไหม
เบิ่งปูบางใหญ่ เห็นบ่
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเนี่ยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง